ชื่อน้องการ์ตูนใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร
ล้างจมูก
ล้างจมูกเหรอ อ๋อ แล้วใครเตรียมอุปกรณ์ให้หนูอ่ะ พี่ต้าเหรอ พี่ต้าสวยไหม
สวย
สวยเนาะ เออ พี่ต้าสวย แล้วน้องการ์ตูนล้างจมูกเองเองเหรอลูก หนูล้างได้ไหม ล้างได้ด้วย โอ้พี่ต้ากำลังเตรียมอุปกรณ์ให้นะคะ ในการล้างจมูก อ่ะ เอารองเท้าออกมาก่อนพี่ต้า เอารองเท้าออกมาก่อน อ่า เอาเชือกออกก่อนลูก เอาเชือกออกก่อน เอาเชือกออกก่อน อ่า
ทำไงที่ฟ้าสอนอ่ะ
อ่า อ่ามาเลย
สี่เข้าไปสี่เข้าไป
อ่า ก้มก่อนลูก ก้มก่อน อ่า หนูทำน้องดีๆลูก
ไหนลองสั่งดิสั่ง
อ่าอ่าทำเองทำเอง อ่ะก้มมา ก้มมา อ่ะกีตาร์อยู่ฝั่งนู้น ก้มมา
ไม่ใช่ตูนไม่ใช่
อ่า ล้างเองได้ อ่ะล้าง ต้องล้างอีกข้างหนึ่ง เก่งมากเลยอ่ะ ล้างจมูกอ่ะ อ่ะฉีดฝั่งนี้มั่ง ฉีดฝั่งนี้มั่ง อ่ะ อ่ะก้มลง ก้มลงลูก อ่ะ
กลม
ก้มลง
หัวลง
เอ้าอย่า อันนี้ดิอย่าฉีดน้องแรงอ่ะลูก ค่อยๆ อ่ะสั่งออกมา สั่งขี้มูกออกมาลูก เก่งว่ะ อ่ะอ่ะล้าง ล้างจมูกไม่ร้องไห้เลยอ่ะ จอร์จ
มาแล้ว
อ่ะให้เขาล้างเองเขาล้างเอง อ่ะฉีดข้างนั้นก็ได้ลูก อ่ะข้างนี้บ้างเออ
มา
อ่ะฉีด อ่ะฉีด สุดยอด
ข้าง
วันนี้ล้างจมูกเองเก่งมากเลย เก่งเก่งล้างจมูกเอง
เอามาข้างนี้ข้างนี้เออรู้
อ่ะทำเองทำเอง เออ สุดยอดแล้วอ่ะสั่งมาจมูกมาอีกลูก สั่งจมูกมาอีก
สั่งสั่งเฮ้ยผ้าละตูลองสั่งก่อน
สั่งก่อน อ่ะเอาผ้ามาผ้ามา
สั่ง
อ่ะตาผ้าให้น้องหน่อย ตากำลังไปหยิบผ้านะคะ เป็นไงคะ ความรู้สึกล้างจมูกเป็นยังไงคะ เป็นไงคะ โล่งไหมคะ โล่งเหรอคะ โล่งไหม โล่งใช่ไหม แล้วแล้วทำไมหันหน้ามาหาอาก่อนลูก หันหน้ามา หันหน้ามา ตูนครับหันหน้ามาลูก เออ โอเค เลี่ยมเลยอ่ะ หายใจโล่งดีไหมลูก เออ สุดยอด ให้น้องทำเอง ให้น้องทำเอง อ่า เช็ด อ่ะ ล้างอีก ล้างอีก หมดยาง หมดแก้วยาง หนูล้างเองทุกวันเลยไหม ล้างเองเหรอแล้วหนู
ให้ปลาล้าง
ให้ป๊าล้างมั่ง แล้วหนูก็ล้างเองใช่ไหมลูก อ่ะ หนูล้างเอง อ่ะอ่ะ
ป้าป้าไม่มาล้างเองไม่ไง
เออ อ่ะ อ่ะ พี่ล้างให้มั่ง อ่ะ อ่ะ น้องเอง น้องเอง น้องเก่ง น้องเก่ง อ่ะ น้องใส่ไปในจมูก
ตูนสั่งมาในจมูก
อ่ะ น้องใส่ไปในจมูกเร็ว
ตูนใส่มาในจมูก
เออ ล้างเลยลูกล้างเลย ล้างเลย โอ้น้องเก่งมากเลยน้องล้างเอง อ่ะค่อยๆดันเข้าไป ค่อยๆดันเข้าไป โอ้น้องการ์ตูนอ่ะสั่งขี้มูกมาลูก โอ้สั่งมาสั่งมาเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ด โอ้หายใจคล่องหรือยัง หายใจคล่องแล้วพอแล้วใช่ไหม
พอละ น้องฟังก่อน
อ่ะสั่งขี้มูกยัง
โอ้ข้างนี้ยังมีสองข้างยังมีอยู่เลย
มี อ้าวมีอ่ะสองข้างยังมีอ่ะล้างต่ออีก ล้างต่ออีกนะลูก
เดี๋ยวตาล้างให้นะ ไม่ไม่อุ้ยตูนมันไม่สะอาด
อ่ะล้างเองล้างเอง ตาตาให้น้องล้างไปให้ล้างไป
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
อ่ะล้างไปล้างไป
ข้างเดียวอ่ะ
เออข้างไหนก็ได้ลูกเอออ่ะอ่ะตูน
นี้ หนึ่งสองสาม
โอ้เก่งมาก โอ้ล้างจมูกเป็นด้วยสุดยอด เออ
รสชาติเค็มเค็ม
รสชาติเค็มๆใช่ไหมอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยไม่เป็นน้ำเกลือก็เค็มอะลูกระวังผ้ามันตกใส่พื้นดินนะลูกกินไม่ได้ล้างจมูกลูก
ขอกินหน่อย
ก้มลงก้มลง
ตูนอย่าเอาผ้า
ให้ตาล้างให้อ่ะตาล้างให้น้องโอ้สุดยอดมากเลย
สั่งตูนสั่ง
อ่ะสั่งที่มูกเป็นไงเกลี้ยงยังตาดูให้น้องดิเกลี้ยงยัง เกลี้ยงยังนะ เกลี้ยงยังนะ
อะไร
ฮะ
เยอะอยากพอแล้วอ่ะ
เออหนูอยากพอไอ้ที่เดียวอีกทีเดียวอันนี้ล้างเองหรือว่าให้พี่ตาล้างดี
ล้าง ล้างเอง
ล้างเองใช่ไหม
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อน
เออเอาไปล้างก่อนลูกเอาไปล้างก่อนนะเป็นยังไงมั่งล้างจมูกเป็นยังไง โล่งไหม
โลก
รอ
โลกแดกเค็ม
โล่งแต่เค็มใช่ไหมโอ้โล่งแต่เค็มนะคะสำหรับเด็กรูปหล่อคนนี้นะคะ โล่งแต่เค็มนะอ่าล้าง เอ่อนั่งก่อนนะลูกอ่ะเก็บผ้าขึ้นมาเก็บผ้าขึ้นมา สุดยอดเลยล้างจมูกเองด้วยนะคะเด็กจอร์จของเรานะคะ สุดยอดเลย
ตูน
อ่าล้างมาแล้ว ตูนทำเองใช่ไหม เดี๋ยวให้พี่ต้าทำลูกอ่าตูนทำเองนะ
แต่เสร็จ
เออเป็นสองพี่น้องที่ดูแลกันเองนะคะระหว่างป๊าป๊าไม่อยู่นะ โอ้สุดยอดเลยเอาเกลี้ยงแล้ว อ่า
ฮัลโหลมา สั่ง
อ่าเช็ด โอ้สุดยอดลูกเก่งมากอ่ะไปไหนล้างมืออ่ะล้างมืออ่ะตามไปล้างมือล้างมือตรงไหนไปล้างมือนะเด็กน้อย
ทำเป็นเป็นเก่ง
โอ้ป๊าป๊าไม่อยู่ก็ทำกันเป็น
จริงเปล่าเห็นร้องไห้อยู่อ่ะ
อ่ะ เอาขันขึ้นมาเอาขันขึ้นมา เอาขันขึ้นมาขันอยู่ไหน
หาขาไม่เจอ
หาขันไม่เจออ่ะมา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  อันนี้เด็กบ้านๆนะคะเด็กบ้านๆอ่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันหน่อยสัมภาษณ์การล้างจมูกสัมภาษณ์หน่อย
อุ้ยตา
มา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 สัมภาษณ์หน่อยอ่ะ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 อุ้มอุ้มอากรอุ้มหน่อย
นี่
สัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์หน่อยอ่ะ
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยหันมาหันมา อ๋อทำไมต้องใส่รองเท้าคู่ใหญ่ด้วยอ่ะ อ่ะนั่งนั่งสัมภาษณ์หน่อยมามานั่ง เปียกไหมอ่ะอ่ะสัมภาษณ์หน่อยทำไมถึงล้างเองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนั่งนั่งนั่งสัมภาษณ์หน่อยทำไมถึงล้างจมูกได้เองลูกเพราะอะไร
ป้าสอน
ป้าสอนเหรออ่ะอ่ะมาตรงนี้อ่ะนั่งเลยนั่งนั่ง
ว้าวละ
เปล่า
อ่ะมาอ่ะนั่งลงนั่งลง
เปล่า โดน
นั่ง
โดนโดนจริงเปล่า
อ่าพี่ตั้นก็มาช่วยดูนะ
เห็นตอนแรกร้องไห้อยู่อะ
เออตอนแรกร้องไห้แล้วตอนแรกร้องไห้ไหมล้างครั้งแรกอ่ะร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเหรอ
อย่าโม้ตูน
แล้วแล้วป้าแล้วป้าสอนเหรอ
หาสอนดี
อ๋อป้าสอนดีเหรอแล้วหนูล้างมากี่ครั้งละ
หนึ่ง
เจ็ด
หนึ่งที่ไหนอะเห็นล้างหลายครั้งแล้วเนี่ย
หนึ่ง สองครั้งอะไรครับแม่
เออ
แม่
อ่านี่ก็คือเก่งมากๆเลยว่าไงคะพี่ตั้น
เดี๋ยว อันนี้ ที่จริงอ่ะการ์ตูนอ่ะมันล้างมาประมาณ ไม่เกินสิบรอบอ่ะ
เหรอ
อืม
ตลอดไป
นี่ทำอะไรเนี่ย
แล้วนิตันเคยล้างไหม
ทำว่าวเหรอ
นิตันเคยล้างไหม
อยู่ล้างทรมานมากเลย
โอ้จะวิ่งว่าวเลย
ทรมาน <laughs> ไม่
นอนได้ตั้ง
ป้ากลับ
ทรมาน
สี่วันสี่คืน
ไปเลย
เออนิตันแล้วแล้วเชือกเอาไปทำอะไรน้องการ์ตูน
เอาเอามาทำว่าว
ทำว่าวไงเนี่ย
เอาทำว่าวเหรออันนี้คือว่าวเหรอ
จะไปวิ่งว่าวแล้วเนี่ย
ว่าวสูตรพิเศษเหรอลูก
จริงว่ะ
โอ้นี่คือว่าวสูตรพิเศษเก่งมากเลยล้างจมูกก็เก่ง แล้วดื้อไหม
ไปดู
ไม่ดื้อ
นี่ก็ เห็นไปป่วน
ว่าวเสร็จละ
ทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะ อ่าแล้ววิ่งยังไงว่าวอ่ะวิ่งไง
รอให้ลมมาก่อน
เออรอให้ลมมาก่อนวิธีการวิ่งว่าวอันนี้คือว่าวนะคะอันนี้คือว่าว
วิ่งเลยต้น
ว้าว
เออนี่คือการวิ่งวิ่งว่าวนะคะ อาจจะวิ่งช้านิดนึงนะคะ
ตั้งแต่ขาคู่เล็ก
อ๋อต้องใส่เท้าคู่เล็กอันนี้มันคู่ใหญ่ไปโอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลยวิ่งว่าวนะคะ
มันติดว่าวไว้
งงเหมือนการ์ตูนว่ามันต้องทำมาจากไม้ไผ่ไม่ใช่ถุงพลาสติก
วิ่งว่าว โอ้นี่คือว่าวแบบใหม่ไง
อืม เออวิ่งตับแตก
ว่าว ดี ไอ วาย เปล่า
ว่าตับแตก
อันนี้ว่าวแบบใหม่ว่าวแบบใหม่ครับว่าวแบบใหม่ลูกโอ้
ดี ไอวาย
สุดยอดเลย
ว่าตับแตกไง
อ่ากีตาร์มาฝากช่องหน่อยเลยเมื่อกี้ล้างจมูกให้น้องเป็นไงบ้างอ่าถามกีตาร์ดีกว่า เป็นไงบ้างลูกล้างจมูกให้น้อง
เอาเตอร์
สนุก
สนุกไหม
สนุก
สนุก
สนุกมากเลย
สนุกอย่างเดียวไม่หวีไม่แหวะเหรอ
แล้วหนูเคย แล้วหนูแล้วหนูเคยล้างไหม
เคย
เคยล้างเองไหม
ทรมานเหมือนพี่ตั้นเลย
เหรออ่ะฝากช่องหน่อยพี่ตั้นฝากช่องหน่อย
มีตั้งกันทำเป็นไหมแม่
ช่องกระจายสร้างบ้านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้ง
มีตั้งกันทำเป็นเหรอ
ทำไส้ไม่ค่อยดีเห็นการ์ตูนล้าง
อ่าบ๊ายบายครับกีตาร์บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย
ทำไส้